สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ค่ำคืนวันที่ 19 เดือนสิงหาคม 2564 นะครับ Facebook ของณัฐธนกิจอำนวยหรือของนายธนัทธนกิจอำนวย หรือว่า ไฮโซนัทเนี่ยนะฮะ ได้มีการเขียนข้อความบอกว่าคำแถลงการกรณีอาการบาดเจ็บของนายธนัทธนกิจอำนวยหรือว่าคุณลูกนัทตามที่ได้ปรากฏข่าวสารเผยแพร่ทั่วไปเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 ว่านายธนัทธนกิจอำนวยหรือว่าลูกนัทได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าและดวงตาจากการดำเนินการควบคุมและสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ณบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและแยกดินแดงกรุงเทพมหานครจนต้องเข้ารับการรักษาจากคณะแพทย์นั้นนายธนัทและครอบครัวธนกิจอำนวยขอขอบพระคุณคณะแพทย์ผู้ทำการรักษาและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านตลอดจนญาติมิตรที่ได้กรุณาช่วยเหลือหรือติดตามสอบถามอาการบาดเจ็บของนายธนัทและความคืบหน้าในการรักษาด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีมาโดยตลอดในการนี้นายธนัทและครอบครัวขอเรียนต่อสาธารณชนว่าที่ผ่านมาทางครอบครัวและคณะแพทย์ผู้รักษายังไม่เคยให้ข่าวใดๆกับสื่อมวลชนหรือบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวฉะนั้นครอบครัวธนกิจอำนวยจึงขอแถลงข้อมูลตามความเป็นจริงโดยมีรายละเอียดดังนี้ ในประการแรกนายธนัทได้รับบาดเจ็บโดยมีบาดแผลฉีกขาดเป็นรูปครึ่งวงกลมที่บริเวณคิ้วขวาลักษณะเกิดจากการถูกกระแทกด้วยวัตถุของแข็งไม่มีคมลักษณะเป็นกระบอกกลมซึ่งคณะแพทย์ผู้ตรวจรักษาได้ตรวจวินิจฉัยแล้วพบว่านายธนัทมีแผลบวมช้ำที่เบ้าตาขวาและมีบาดแผลฉีกขาดที่คิ้วขวากระจกตาขวาฉีกขาดลูกตาขวาแตกจอประสาทตาขวาลอกจากนั้นนายธนัทจึงได้เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บจากคณะแพทย์ด้วยการผ่าตัดแล้วปัจจุบันมีอาการเบื้องต้นปลอดภัยและทรงตัวแต่ยังมีความจำที่เป็นต้องได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์เพิ่มเติมต่อเนื่องไปอีกเป็นเวลามากกว่า 6 เดือนโดยแพทย์มีความเห็นว่าภายหลังการรักษาเสร็จสิ้นแล้วดวงตาข้างขวาของนายธนัทจะไม่สามารถมองเห็นได้อีก ครอบครัวธนกิจอำนวยขอเรียนว่านายธนัทได้เข้าร่วมการชุมนุมเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 ซึ่งเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ได้บัญญัติรับรองเสรีภาพดังกล่าวไว้โดยนายธนัทมีเจตนาที่จะแสดงความคิดเห็นและชุมนุมอย่างสงบโดยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาแต่แรกเริ่มโดยตลอดการชุมนุมนายธนัทได้แสดงออกและพยายามอย่างเต็มที่ในการป้องกันและหลีกเลี่ยงพฤติการใดๆที่อาจก่อให้เกิดความรุนแรงหรือความเสี่ยงต่อความรุนแรงความวุ่นวายและความเสียหายแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายดังที่ได้ปรากฏหลักฐานที่รับทราบ โดยทั่วไปทั้งนี้แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนหรือเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายและดูแลความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวโดยเคารพและคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพและความปลอดภัยโดยรวมของประชาชนผู้เข้าร่วมชุมนุม อย่างไรก็ตามได้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในระหว่างการชุมนุมนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ได้เลือกใช้มาตรการในการสลายการชุมนุมจากประการที่มีความเสี่ยงในก่อให้เกิดความอันตรายแก่ชีวิตหรือร่างกายของผู้เข้าร่วมชุมนุมเช่นการยิงแก๊สน้ำตาการยิงกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มประชาชนผู้ชุมนุมทั้งที่การชุมนุมดังกล่าวยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือสถานการณ์ใช้ความรุนแรงถึงระดับที่เป็นเหตุให้รัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการความรุนแรงในการสลายการชุมนุมดังกล่าวหรือหากแม้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในขณะนั้นอยู่ในสภาวะที่จำเป็นต้องใช้มาตรการยิงแก๊สน้ำตาหรือยิงกระสุนยางก็ตามการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ดังกล่าวจะต้องกระทำตามหลักการและมาตรฐานสากลกล่าวคือในการปฏิบัติการยิงแก๊สน้ำตานั้นต้องใช้วิธีการยิงแบบวิถีโค้งในลักษณะโปรเจกไทล์โดยต้องไม่ทำการยิงวิถีตรงหรือเล็งเข้าหาตัว บุคคลอย่างเด็ดขาดและในส่วนของการยิงหรือใช้กระสุนยางนั้นต้องเล็งยิงไปบริเวณที่ต่ำกว่าเอวหรือบริเวณขาเท่านั้นทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาหรือกระสุนยางต้องห้ามยิงจากที่สูงหรือมุมสูงโดยเด็ดขาดซึ่งในกรณีของนายธนัทเกิดจากการยิงแก๊สน้ำตาที่ไม่ใช่การยิงแบบวิถีโค้งจนเกิดความเสียหายที่ไม่อาจประเมินได้นั่นเอง ดังนั้นนายธนัทและครอบครัวจึงเห็นว่าการใช้มาตรการสลายการชุมนุมดังกล่าวเป็นการใช้กำลังและเครื่องมือควบคุมฝูงชนที่เกินจำเป็นไม่ได้สัดส่วนที่เหมาะสมและไม่สอดคล้องกับแนวทางสากลในการจัดการและควบคุมฝูงชนทั้งยังเป็นการกระทำที่เกินสมควรแก่เหตุไม่ชอบด้วยกฎหมายจนเป็นเหตุให้ประชาชนจำนวนมากรวมถึงนายธนัทได้รับบาดเจ็บอันเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุมของประชาชนด้วยเหตุนี้นายธนัทและครอบครัวจึงมีความประสงค์ที่จะใช้สิทธิในการดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งคดีอาญาคดีแพ่ง และคดีอื่นกับบุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงและความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อนายธนัทเนื่องจากการใช้อำนาจหน้าที่การปฏิบัติการและการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวจนถึงที่สุดในทุกวิถีทางโดยมีเจตนาเพื่อจะให้เป็นบรรทัดฐานและแบบอย่างในการป้องกันสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญซึ่งบุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่แสดงออกซึ่งความคิดเห็นของตนอยู่ร่วมกันในสังคมโดยสามารถแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างได้รวมถึงเพื่อเป็นการป้องกันสิทธิและศักดิ์ศรีของนายธนัทและครอบครัวตามกรอบของกฎหมายและตามรัฐธรรมนูญโดยการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นนายธนัทและครอบครัวมิได้มีเจตนามิได้มีความประสงค์ที่จะให้บุคคลกลุ่มบุคคลหรือฝ่ายการเมืองใดนำไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองในว่าไม่ว่าในลักษณะหรือแง่มุมใดก็ตามครอบครัวธนากิจอำนวยขอเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายธนัทถือเป็นความสูญเสียครั้งร้ายแรงของครอบครัวซึ่งครอบครัวธนากิจอำนวยหวังว่าการดำเนินการใดๆหลังจากนี้จะช่วยไม่ให้เกิดความสูญเสียหรือความรุนแรงในลักษณะเดียวกัน ต่อบุคคลหรือประชาชนที่ต้องการแสดงออกทางความคิดเห็นของตนโดยสงบและปราศจากอาวุธโดยขอยืนยันว่าการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญของประชาชนต้องไม่ถูกขัดขวางหรือคุกคามโดยรัฐรวมทั้งการใช้อำนาจหรือการปฏิบัติงานของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายต้องเป็นไปตามแนวทางสันติวิธีและเป็นไปตามหลักสากลโดยหลีกเลี่ยงการใช้กำลังหรือการทำให้เกิดความรุนแรงใดๆแล้วลงชื่อนะฮะขอแสดงความนับถือครอบครัวธนากิจอำนวยวันที่ 19 สิงหาคม 2564 ก็เป็นอันว่านี่แหละครับผมคงไม่วิพากษ์วิจารณ์จากแถลงการฉบับดังกล่าวที่ผ่านมานั้นภาพข่าวหรือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นคงจะแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอะไรเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างไรและผู้ชุมนุมนั้นดำเนินการอย่างไรซึ่งเรื่องนี้ถ้าครอบครัวธนากิจอำนวยนั้นไปฟ้องต่อศาลนั่นแหละตรงนั้นจะกลายเป็นบรรทัดฐานที่ว่าคือจะต้องเอาข้อมูลหลักฐานนั้นไปพิสูจน์กันในชั้นศาลว่าท้ายที่สุดแล้วไฮโซลูกนัทนั้นเนี่ยโดนกระทำจากฝ่ายใดกันแน่โดนกระทำจากเจ้าหน้าที่อย่างที่มีการพูดถึงหรือไม่หรือมีการกระทำจากกลุ่มอื่นกลุ่มใดหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ไปพิสูจน์ในศาลนั้นถูกต้องที่สุดแล้วแต่หลังจากนี้แน่นอนครับเชื่อได้ว่าเรื่องนี้จะถูกฝ่ายการเมืองนั้นเอาไปตีกินทางการเมืองอย่างแน่นอนห้ามไม่ได้เรื่องนี้ อีกไม่นานครับ ก็คงจะรู้กันว่าใครที่จะเอาเรื่องนี้ไปโหนต่อไปใช้เป็นประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่ก็หวังว่าครอบครัวธนากิจอำนวยนั้นจะได้ดำเนินการสำหรับพวกที่นำเอาเรื่องนี้ไปตีกินทางการเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวธนากิจอำนวยเป็นกำลังใจให้กับไฮโซลูกนัทนะครับในการที่จะรักษาร่างกายและมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ตำรวจมาให้ข้อมูลกับทางด้านศาลในอนาคตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอะไรเป็นอย่างไรเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็คงจะต้องเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานต่างๆเพื่อเข้าไปสู่กระบวนการสู้คดีในกระบวนการยุติธรรมกันต่อไปครับ